สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เป็นของเดือนเมษายน ดูให้กับชาวราศีกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ดูกันค่ะว่าดวงในเดือนเมษายนของชาวราศีกันย์เป็นอย่างไร Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายนนี้ คุณเตรียมเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ คุณมีความสุขแล้วนะคะ ชีวิตของคุณในเดือนเมษายนนี้ คุณจะได้พบปะผู้คนได้เฉลิมฉลอง คุณจะมีชีวิตที่สดชื่นขึ้นค่ะ เพราะคุณเป็นผู้ให้มานานค่ะ คุณเป็นผู้ให้แล้วคุณเหนื่อยล้า คุณทำงานหนักต่อสู้ต่ออุปสรรคทุกอย่างชีวิตมานาน เดือนเมษายนนี้คุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ คุณจะมีความอิ่มอกอิ่มใจ คุณจะเป็นผู้ให้ที่ให้อย่างมีความสุข และคุณเป็นผู้รับได้อย่างเต็มอิ่มเต็มเปี่ยมเช่นกันค่ะ ชีวิตของคุณสดใสค่ะ เดือนเมษายนนี้สำหรับชาวราศีกันย์ คุณที่เคยทุกข์เคยเศร้าหมอง เคยรู้สึกว่าชีวิตนั้นมันมีแต่ปัญหาอุปสรรค มันวุ่นวายเหลือเกินต่อไปนี้ ชีวิตอุปสรรคของคุณนั้นได้คลี่คลายไปแล้วนะคะ ปัญหาที่คุณยังมีอยู่มันก็คงยังมีค่ะ แต่คุณแก้มันได้ค่ะ คุณมีทางเลือกค่ะ คุณได้เลือกแล้วว่าคุณจะทำอะไร และคุณได้คิดทางออกไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนอิ่มเอม คุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เพราะคุณได้แสดงความสามารถ คุณได้เอาสิ่งที่คุณซ่อนเร้นไว้ในจิตใจที่คุณไม่ได้เก็บ คุณเก็บไว้ไม่ให้ใครรู้ว่าคุณเก่งด้านนั้น คุณไม่ต้องเก็บแล้วค่ะ คุณแสดงออกมาค่ะ แล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คุณจะได้รับความสุขการยอมรับ การเฉลิมฉลอง และคุณจะเป็นตัวของตัวเอง คุณจะได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างที่คุณอยากเป็นอยากทำ คุณจะโลดแล่นในชีวิตที่คุณเป็นคุณเลือกบ้าง แต่คุณก็ต้องแอบแอบฟังคนอื่นบ้างนะคะ ไม่ใช่รู้สึกว่าพอรู้สึกประสบความสำเร็จว่าฉันจะไม่ฟังใครแล้วไม่ใช่นะคะ จะมุ่งไปสู่สิ่งที่ตัวเองหวังอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนโชคดีค่ะ มีคนเคียงข้างกายคุณอยู่เสมอ ถึงแม้คนนั้นเขาจะไม่ได้แสดงออกว่าเขาเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรให้คุณได้มากมาย แต่เขาอยู่เคียงข้างคุณไม่เคยห่างค่ะ คุณล้มลุกคลุกคลานมาอย่างไรเขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณ แต่คุณบางครั้งคุณก็จะประมาทนิดนึงทำอะไรโดย โดยที่คุณรู้สึกว่า อื้อหือ ฉันจะทำแล้ว ฉันไม่สนใจต่อปัญหาแล้ว แต่คุณก็มีสติพอ เพราะเขายังยับยั้งชั่งใจคุณไว้อยู่ เอ้ย อย่าทำในสิ่งนั้นนะ อย่าทำสิ่งนี้นะ เขาจะแอบเตือนคุณแบบไกลๆว่า เอ้ย อย่างนี้จะดีหรือ ทั้งๆที่รู้ว่าคุณต้องทำแน่ แต่คุณก็เอะจะเอะใจ เอ๊ะ เขาไม่เคยพูด ไม่เคยทักแบบนี้นะ แสดงว่าไม่ควรทำ คุณก็จะหยุด และคุณจะตั้งสติ และในที่สุดความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ ในเมื่อคุณขจัดปัญหาทุกอย่างได้แล้ว ความสำเร็จการเฉลิมฉลองความสุขก็จะเข้ามาหาคุณ ปัญหาอะไรที่มันเคยติดค้างคาไว้ คุณก็จะเบาบางลงไป แล้วคุณจะผ่อนคลายได้ คุณก็จะมาเฉลิมฉลองกับความสุขความสำเร็จ คุณจะอิ่มเอม คุณจะเป็นผู้ที่ได้รับความสุขและเป็นผู้ให้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้ปัญหาอุปสรรคหลายอย่างมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ยมันดิ้นไม่หลุดเลยปัญหามันรอบด้านเหลือเกิน คุณแทบจะแบบเอาตัวไม่รอด คุณเลยรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตฉันจะเอายังไงดี แต่ในที่สุดคุณก็ได้รับโอกาสเข้ามาค่ะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ คุณจะมีอะไรเข้ามา คุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ มีเงินเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณที่เคยหนักคุณจะได้รับความสุขความผ่อนคลาย คุณจะเป็นคนที่มีความสำเร็จในเดือนเมษายนสำหรับใครบางคนที่รอคอยเงินอยู่นะคะ ต้องหมุนเงินเป็นตัวพันละวันเลย แต่คุณจะมีเงินเข้ามาแล้วค่ะ ในที่สุดคุณจะมีความสำเร็จในเดือนเมษายนนี้ค่ะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกโอ้ยมันยากเหลือเกินที่จะเลือก มันแก้ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างบางคนเนี่ยปัญหามันหนักเหลือเกิน มันจะทำยังไงดี เงินจะมาจากไหน แต่คุณต้องเลือกไงคะ เมื่อคุณเลือกได้ชีวิตของคุณจะมีทางออก และคุณจะได้รับความสุขความสำเร็จ การเฉลิมฉลองในเดือนเมษายนนี้สำหรับใครบางคนที่รอคอยอะไรอยู่ คุณจะมีอิสระแล้วค่ะ คุณจะได้รับพบกับความสำเร็จอิสระ อิสรภาพในความมุ่งมั่นที่คุณจะทำ คุณจะกล้าแสดงออกขึ้นมาค่ะ คุณแสดงความสามารถของคุณออกมาให้รู้ว่าคุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรได้มากมาย และคุณจะได้รับอิสรภาพนั้นค่ะ แล้วคุณจะปล่อยอารมณ์ปล่อยใจของคุณได้อย่างสบายใจขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาค่ะ ปัญหาที่มีอยู่คุณแก้ได้นะคะ เงินกำลังเข้ามาค่ะ ถึงแม้จะเข้ามาทีละเล็กละน้อย แต่มันก็ทำให้คุณหมุนเงินได้ค่ะ ใครที่รอคอยเงินอยู่ เงินก็จะมาค่ะ ใครที่รอความสำเร็จอยู่ ความสำเร็จก็จะเข้ามาค่ะ แต่ถามว่าคุณต้องสู้ไหม สู้มากค่ะ คุณต้องสู้มาก แล้วคุณต้องสู้ คุณต้องสู้ สู้ด้วยตัวคุณเองค่ะ แล้วตัดสินใจคิดให้อย่างรอบคอบ และในที่สุดปัญหานั้นต่างๆ มันก็จะคลี่คลาย ตัวคุณเองก็จะได้ผ่อนคลาย คุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแล้วค่ะ เหมือนคุณได้รับพรจากสวรรค์ว่าความดีที่คุณทำ สิ่งที่คุณสะสมเอาไว้ มันจะมาให้คุณในเดือนเมษายนนี้ค่ะ คุณจะมีความสำเร็จในเดือนเมษายนนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์เชื่อมั่นในความดีและมุ่งมั่นทำความดีต่อไปค่ะ แล้วออกมาพบปะผู้คนบ้างนะคะ ใช้ชีวิตรื่นเริงบ้างในเดือนเมษายนนี้ และต่อสู้กับมันมามากแล้วกับอุปสรรค เราสามารถที่จะผ่อนคลายมันได้แล้วค่ะ เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่ผ่อนคลายสำหรับคุณแล้วนะคะ อะไรที่คุณกังวลใจ คุณจะสามารถขจัดมันไปได้ค่ะ คุณจะคิดออกว่าคุณจะแก้ปัญหาอย่างไร และคุณจะเลือกได้ค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความรอบคอบ มีจิตใจดีงาม คุณจะเลือกได้ค่ะว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไป และในที่สุดความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณค่ะ โอกาสดีๆเข้ามาแล้วค่ะ ถึงปัญหามันยังมีอยู่ แต่คุณจะแก้ได้ค่ะ คุณเป็นคนมีความสามารถ และคุณจะพบกับความสำเร็จ ในเดือนเมษายนนี้ คุณจะได้เฉลิมฉลอง คุณจะมีความสุขอิ่มเอม ขอให้คุณตั้งมั่น และเชื่อมั่นในความดี ความดีจะรักษาคุณเสมอนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่ดีงามต่อไปนะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ทั่ว ผลมันให้ไม่ผิดตัวสิ่งนี้ มันก็จะอยู่กับคุณตลอดไปค่ะ รักษาความดีไว้ค่ะ บุญจะรักษาคุณ ความดีจะรักษาคุณ ถ้ามีโอกาสทำบุญนะคะ ชาวราศีกันย์ไปทำบุญหน่อยค่ะ ทำบุญปล่อยปลาเดี๋ยวปล่อยปลาหรือปล่อยสัตว์โคกระบืออะไรก็ได้ที่เขาแบบกำลังจะถูกฆ่า ที่มันผูกมัดที่มันทำให้สัตว์เหล่านั้น หรือช่วยเหลือคนยากคนจนก็ได้ค่ะ ทำไปเถอะค่ะ ตามกำลังที่ควรจะทำ มันจะได้ปลดปล่อยความทุกข์ ปลดปล่อยตัวเราให้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคทั้งปวงได้ ทำบุญไปนะคะ ทำด้วยใจและบุญจะส่งผลมาให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ และจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนโชคดีค่ะ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ช่อง Apo Astro เจ็ดห้า นะคะ จะได้ทำคลิปดีๆมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันต่อไป หากใครอยากดูดวงโดยรวมก็ติดต่อดูไลน์ทางไลน์มาได้ค่ะ แอดไลน์เข้ามา แล้วก็มานัดวันดูดวงกันนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนโชคดี สิ่งดีๆกำลังเข้ามาค่ะ เชื่อมั่นในสิ่งดีและสิ่งดีจะรักษาคุณ ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนโชคดี และกดไลค์กด Subscribe ช่อง Apo Astro เจ็ดห้า เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ ชาวราศีกันย์